เธอจะเสียใจ โปรดรู้ว่ารักครั้งนี้จะไม่ยาก
สักเท่าไรดีใจหรือเปล่า แล้วก็ขอบคุณยอดสั่งซื้อของเสื้อเจิดด้วยนะครับ มุ่งทะยานสู่ 2,000 ตัวแล้ว
ดีใจหรือเปล่า
ที่เราได้พบกัน
ได้เป็นคนสำคัญ
ราคาโปรโมชั่นพิเศษมีแน่นอน เดี๋ยวจะมีโปรโมชั่นพิเศษสมนาคุณให้กับลูกค้าทุกท่าน แล้วก็
ที่ฉันได้
ขอบคุณทาง TND List ด้วยนะครับ โปรเจกต์ต่อไปของเจิดช็อปสไตล์ก็คือการขายเสื้อรักณตะวันครบรอบ 4 ปีนะครับ ที่ทุกคนเห็นเป็นทีม staff ใส่ เดี๋ยวเราจะมาเป็นใน generation ของที่เราออกแบบคล้ายๆกันเลยแบบเดียวกันเป๊ะ แต่จะมาจำหน่ายที่เจิดช็อปสไตล์นะครับผม ในคอนเซปต์ของรักนะตะวัน 4 ปีรอได้เลยนะจ๊ะ เสื้อ 4 ปี ฝากทุกคนไปฝึกซ้อมการใช้ระบบด้วยนะคะ เพื่อการซื้อสินค้าที่ง่ายขึ้น ไปเชื่อว่าประมาณ 50-60% สมัครของเว็บเจิดช็อปสไตล์แล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะมีไม่ว่าจะเป็นคูปองส่วนลด แล้วก็ที่สำคัญเลยเหมือนว่าจะมีของที่ระลึกจากงาน 4 ปีร่วมสุ่มแจกด้วย